เวนต์วันนี้หรูหรามากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างมอง
ครับ
เอาวันนี้ BEAUTY GEMS ค่ะเดินแบบเครื่องเพชร
ครับ
โอ้ตื่นเต้นมากครับ เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่เดินเครื่องเพชรเดินแบบเครื่องเพชรนะครับ ก็ หรูหรามาก
อืม
ครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับมูลค่าก็อย่านับเลยครับดู
มูลค่า
อืม
จากเพชรก็รู้แล้วว่า
อืม
มหาศาล
ครับ
มีบริการเดินประกบไหมคะ
ครับผมไม่ใช่ขโมยนะครับ
ไม่เป็นไรผมประกบเองผมประกบได้
อุ้ย
เออ
ดูแลเพชรหรือดูแลผม
เออ
<laughs> ตอบยากจังเลยทั้งสองคนทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน
อันนี้ตอบยากอ๋อโอเคโอเค ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างแบบแฟชั่นอะไรอย่างนี้มันดู
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเห็นความหรูหราอลังการ
ดีขนาดไหนยังไงเออ
โอ้
ก็เป็นความ luxury เนาะทั้งเครื่องเพชรแล้วก็ชุดด้วยก็แบบ
อืม
รู้สึกว่า ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ทางพี่หนึ่งเชิญพวกเราทั้งสองคนมาร่วมงาน
มาร่วมงานนี้ ครับ ครับ
นะของพี่เป็นไงเห็นเข็มกลัดเอาเป็นยังไงบ้าง
สวยครับอันนี้เป็นตัวแทนของรังผึ้งครับเม็ดใหญ่
ดีไซน์
อ๋อนางพญา
เป็นนางพญาครับรังผึ้ง
นางพญา
แล้วของ
อ่ะของแจมแล้วฮะ
รัง
ของผมเป็นผึ้งสองตัวครับ
ผึ้งน้อย
ผึ้งน้อยไปด้วยกัน
โดนกล้องกล้องอยู่ให้
นี่ผึ้งน้อยไปด้วยกัน
เห็นว่ามูลค่าก็มหาศาลอยู่
โอ้โห
ก็มหาศาลอย่างที่บอกเลยครับก็ดูจากความสวยก็รู้แล้วว่า
สุดๆเลยครับ ครับ อืม
ครับ
และเดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านทั้งสองคน
อืม
พี่จะซื้อให้ผมใช่ไหมครับอุ้ยน่ารักจังเลย
อืม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเลย
เจอดี อ่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ
ใครสนใจแล้วกันเครื่องเพชรอ่ะบิวตี้เจมส์
ครับสำหรับที่สนใจก็เครื่องเพชรสวยๆแบบนี้นะครับอยากได้ อย่างนี้นะแบบที่ผมใส่สองคนเลยก็เชิญนะครับที่ Beauty Gem นะครับ แล้วก็ชุดด้วยนี่ชุดผ้าไหมสวย
ช่วง
สวยมาก
มาก
เอาเป็นยังไง
ครับ
ครับ
บ้างได้ใส่ผ้าไหมเต็มยศขนาดนี้
โอ้โห ก็รู้สึกว่าเรา energy เรามันต้องแบบยังไงข้างในเราต้องภูมิฐานนิดนึงเวลาเราใส่มันต้องแบบ เป็นผู้ดีขึ้นมาเห็นจิวใส่แต่เป็นผ้าแบบขาดๆนะครับวันนี้ก็เป็นผู้ดีบ้างเถอะ
อันนี้ภาพเต็มแล้ว
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบ เป็นชุดที่ดีแบบนี้
รู้สึกอุ่นครับ รู้สึกเท่าเทียมกับคุณเทียนขึ้นมาทันที
เอ้ยไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้ามันอยู่ที่ใจครับ
โอ้โห แน่นอนจริงครับ
ครับ
อ่ะถามถึงความฮอตแล้วกันค่ะยังมีงานคู่แบบติดต่อมันอย่างแน่นๆเลยช่วงนี้
ครับ
ก็มีเรื่อยๆนะครับก็แต่ถ้าจะติดต่อเข้ามาอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคิวยังว่างนะครับ
ครับ ครับผม ว่างเยอะเลยครับ
ขายงานตรงนี้เลยครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้กลายเป็นฟิล์มแจม7 วันแล้วจริงไหม
โอ้
8 วันก็ได้นะครับไม่ติดครับ
เจอกันทุกวันก็ไม่เบื่อครับ
เออ อืมเราออกอีเวนต์นะ
ครับ
ครับผมอย่าหันมาแบบนั้นสิครับใจไม่ดี
เออ เราออกอีเวนต์เยอะขนาดนี้นี่เรามีเวลาดูแลตัวเองบ้างไหม
ต้องพักผ่อนนะครับต้องพักผ่อน
มีเวลากินข้าวหรือยังตอนนี้
กินข้าวก็บนรถตู้เลยบนรถตู้เลย
ก็มีเวลาพักผ่อนก็คือการนอนนี่แหละครับตอนนี้เป็นวิเขาเรียกว่าเป็นการดูแลตัวเอง
ครับ
ของพวกเราที่ทำได้ดีที่สุดแล้วก็แบบบางทีแบบเป็นมาร์กหน้าเวลาก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนี้
ที่ทำได้ ใช่ ครับ ใช่เพราะออกกำลังกายไม่มีเวลาเลย
เอาเวลาไปนอนเถอะตอนนี้
เอาเวลาไปนอนดีกว่า
เป็นช่วงขาขึ้นที่แบบว่าตะเวนเก็บเงินใช่ไหมเออช่วงนี้
ก็แล้วแต่คนมองครับเป็นผมสำหรับผมผมเรียกว่าช่วงทำงาน
อือหือ
ช่วงทำงาน
จริงๆเราไปเจอแฟนคลับเราก็สนุกนะครับสนุกแล้วเราไปมอบความสุขให้เขาเขามอบความสุขคืนให้เราอย่างเงี้ยคือทำงานก็ส่วนทำงานไปอย่างเงี้ยแต่ส่วน
อ่ะ
ไปจอยกับตรงนั้นอ่ะมันมีคุณค่ามากกว่าสำหรับผมนะ
ช่วงนี้คือจะเป็น
เลยไม่เอา
เอาสิครับ
เรียกว่าตอนนี้
ช่วงนี้จะเน้นงานคู่เลยหรือเปล่าคะที่มีติดต่อเข้ามานี่คือจะหนักไปทำงานคู่เลยหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นงานคู่ครับอาจจะมี
อืม ครับมีเดี่ยวบ้าง
เดี่ยวบ้างประปรายครับ
นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะ
แต่
อืม
ไม่ว่าจะงานไหนก็ขายทั้งคู่เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ <laughs> ขายงานเก่งมากครับคุณเพียร
ยังไม่เต็ม7 วันเหรอคะ
อ๋อมี8วันก็ได้ครับ9วันผมก็เดี๋ยวผมเติมให้ครับ
จริงๆเดือนหน้ายังว่างอีกเยอะเลย
เดี๋ยวผมเบียดตารางให้ได้ครับ
ครับ
จริงๆสูงสุดวันละกี่งาน
ยินดีไปครับยินดีวิ่งงานครับ ก็ ตอนนี้ก็
สามของผมสามงานของผมสามงานที่สุดๆเลยครับ
สามงานสามงานครับ
อู้สามวันวิ่ง
ใช่
ไหวไหมคะ
รอบเลยนะ
ต้องไหวครับสี่งานก็ได้ครับไหวครับ
ห้างาน
เอาสิครับ
เอ๊ะนะ
ไม่ต้องนอนกันแล้วครับ
ส่วนมากจะเป็นอีเวนต์ใช่ไหมคะมีพรีเซนเตอร์หรือมีงานอย่างอื่นที่เป็นลักษณะคู่มาอีกไหม
ก็มีนิตยสารมีอย่างอื่นอื่นเยอะ
เออมีนิตยสารอีเวนต์นะครับ
เยอะเยอะจริงๆรายการคือมีเยอะครับ
เยอะครับ อือหือ
เรียกว่าตอนนี้กินข้าวใช้ชีวิตบนรถใช้ชีวิตบนรถอย่างเดียวเลย
ครับใช้ชีวิตบนรถครับ
ใช่ บนรถบนถนน
อยากจะซื้อรถบ้านไปเลยครับ
ครับ
เหนื่อยไหมคะช่วงนี้
ไม่เหนื่อยครับมีความสุข
ไม่เหนื่อยมันก็สนุกดีพี่สนุกดีครับ
อย่างงานในไทยเยอะแบบแฟนคลับต่างประเทศก็มีงานต่างประเทศเริ่มดิว
อ่ะ เขาเรียกร้องอยู่นะต่าง
คุยมาบ้าง
อ่ะมีมาแล
ประเทศเป็นแฟน
อือ้หือ
วแล้วก็มีติดต่อเขามาอีกครับแต่ว่าก็ติดต่อเขาอย่างที่บอกครับติดต่อเขามาได้อีกนะครับ
ครับ ครับผม
เยอะเยอะขนาดไหนประเทศอะไรยังไงบ้างเอ่ยได้ไหมครับ
มีแฟน
ก็อย่างละ
นิตยสารจีนเนาะของจีนของจีน
นิตยสารจีนแล้วก็มีก็ล่าสุดเราก็ไปสิงคโปร์ครับ
ไปสิงคโปร์ด้วยกันครับพี่ฟิล์มก็มีไปเดี่ยวไปกับพี่ตรงๆด้วยที่ไปสปปลาว
ไปกับตรงๆที่ลาว
อืม
ใช่ครับ
เรียกว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ทำงานแบบนอกประเทศเยอะมากขึ้น
เยอะเยอะมากๆครับเยอะมากๆเลย
ใช่ครับ จะพูดแบบนั้นก็ได้
เออจริงรู้สึกไงที่แบบฮอตทั้งในไทยและต่างประเทศ
feedback มันมาจาก
ดีใจครับดีใจ ที่ทุกคนชอบละครของพวกเราชอบผลงานของพวกเราเนาะเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยเราตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมาให้แบบให้คนดูมีความสุขแล้ว
ครับ
วันนี้เขามีความสุขอ่ะผมพอแล้ว
เรียกว่าคุณชายนี่คือทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหม fever จนแบบว่า
ละครคุณชาย
เอาคุณชายโอเค
ทำให้เกิด
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา situation นี้ก็ จะเรียกแบบนั้นก็ได้นะแล้วแต่คนจะเรียก
อืมแต่เราคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ในชีวิตเราเลยหรือเปล่าคะน้องแจม
มันก็เป็น moment ในละครไง ใช่ สำหรับผมพลิกเลยครับถือว่าพลิกชีวิตตัวเองเยอะมากๆจากที่แบบ มีคนรู้จักนิดนึง
อืม
กลายมาเป็นโอ้โหคนมารู้จักเราเยอะมากไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยครับคนก็ทักกันจิวจิวแจมอะไรอย่างเงี้ย
สรุปชื่อจิวหรือชื่อแจม
เอาเรียกอะไรก็ได้ครับเอาที่สะดวกเลยครับ
เออเริ่ม
แต่จิวหรือแจมก็อร่อยนะครับ
ชื่อแจวได้ไหมแจว
เออ
แจ่วก็ได้ครับถ้างั้นอ่ะ
เริ่มปรับตัวได้หรือยังคะเริ่มปรับ
จิ้มเลย
เออกับความ
ตัวได้หรือยัง
ฮอตแบบ
ปรับได้แล้วครับมีอะไรก็ปรึกษาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็เคยบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าละคร on เดี๋ยวไปโปรโมทก็ ก็สอนช่วยสอนช่วยแนะนำให้ครับ
อืมอย่างฟิล์มล่ะแนะนำน้องยังไงบ้างแนะนำว่าการวางตัวในฐานะซุปตาร์อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการใช้ชีวิต ในความดังความปังที่เรามาก่อน
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบที่เคย learning มาครับเราก็รู้สึกว่า
อืม
จิ๊บจิ๊บแคปปากมา
อะไรที่เราเป็นสิ่งที่ดีที่เราส่งต่อให้น้องได้เราก็
แป๊บนึง
ส่งต่อให้ทุกอย่างเลยเพราะเรารู้สึกว่า
อ่ะขอการแสดงก่อน
วันที่เราเป็น rookie อ่ะเป็นเด็กใหม่เราก็ได้รับโอกาสแบบนี้ได้รับโอกาส
เออ
ได้รับคำสอนจากพี่ๆที่เขาเคยผ่านมาก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งที่เรามีโอกาสที่จะแบ่งปันเราก็อยากแบ่งปันให้อย่างเต็มที่
ครับขอบคุณครับพี่
อย่างนี้เองมีแบบไปต่างประเทศเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมฮะพี่จีพี่แฟมก็เอ้ยพี่ฟิล์มก็ได้ภาษา
จริงๆครับ
อ่ะชื่ออะไรครับ
จีนพี่ฟิล์มภาษาจีนก็พอได้อยู่แล้วมีแบบแนะนำน้องหรือมีอะไรศึกษาอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหม
นี่ ตอนนี้ก็เอาเวลานอนก่อนครับ
ใช่แต่ที่จริงๆเราก็แบบ
แต่ก็มีบ้างคือผมเคยเรียนมาก่อนแล้วแต่ว่าก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ถึงขั้นแบบ take course จน expert ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ
การออกเสียงอะไรอย่างงี้ปะ
สื่อสื่อ สื่อสารได้สื่อสารประโยคพื้นฐานได้อะไรแบบพอฟังได้คือ
ไม่เอารัก
ไปจีนก็ เขาเรียกว่าพองูงูปลาปลาได้แค่นั้นเอง
อืมก็ ครับผม
อ่ะล่าสุดเพลงรักแท้ก็มีเวอร์ชัน
อารักแท้ภาษาจ
โอ
ภาษาจี้น
ีน
รักแท้เวอร์ชันภาษาจีน
ครับ
ใช่เปิดมาก็คือ
เป็นไงบ้าง
feedback อันดับหนึ่งเลยนะค้นหารู้สึกยังไงบ้างพี่ฟิล์ม
จริงเหรอ ดีใจครับจริงๆจริงๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราอุบมานานมากแล้วอะเรารู้สึกว่า อยากจะปล่อยสักทีอยากจะทำสักทีก็ได้ทำอย่างที่หวังแล้วเราก็รู้สึกว่า ดีใจมากที่เรามีเวอร์ชัน
ครับ
มี MV เวอร์ชันของพวกเราแล้วก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่า
ใช่
ดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับทางนุนิว
อืม
เป็นแบบเป็นปลื้มมาก
น่ารักเนาะ
เป็นเหมือนเป็นติ่งเขาไปแล้วตอนนี้เป็นติ่งนู้ไปแล้ว
แสดงว่านี่น่าจะตกแฟนๆแม่จีนได้เยอะมากเลยใช่ไหมพี่ฟิล์มสำหรับ
เฮ้ย
MV เพลงนี้
อุ้ยเห็นในคอมเมนต์ก็มีเป็นภาษาจีนเต็มไปหมดเลยครับ
ก็หวังว่า
น่าจะแบบ
เขียนว่าอะไร
คนเยอะเลย
แฟนๆถ้าเขียนได้ผมก็เป็นคนอ่านได้ผมก็เป็นคนจีนแล้วครับ
เอาใช่ไหม
ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ไหมผมจะได้แบบไฮไลท์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นเขาบอกว่าอย่างเรื่องนี้หลายคนพูดหมดว่าแบบโหฝีมือการแสดงของฟิล์มแบบน่าจะเป็น masterpiece ที่สุดเลยแบบหลายคนว่าน่าจะลุ้นนางชายเออเข้าชิงฟิล์มว่ายังไงบ้างเห็น
เข้าชิงอ่า
ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะครับที่เชียร์ให้ได้เข้าชิงก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เข้าชิงแล้วก็เผื่อจะมีโอกาสได้รางวัลสัก
น่าจะต้องสักรางวัล
รางวัลสองรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ ถามว่าเป็น masterpiece ไหมก็เป็นผมเรียกว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่ผม ตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ ที่จมดิ่งไปกับตัวละครมากที่สุดแล้วในความรู้สึกของตัวเอง
จริงๆพอเล่นละครแบบออกแนวแบบวายๆอย่างเงี้ยค่ะเคยเจออะไรแปลกๆไหม มีแฟนคลับ หรืออะไรอย่างงี้เข้ามาบ้างไหม
แปลก
ไม่นะครับผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ แฟนๆเขาให้เกียรติเขา respect เรามากขึ้นแล้ว
ๆใช่
มันมีเข้ามาบ้างไหมที่แบบว่า
ผมไม่เจอ
ไดเรกเลย
ไม่เจอ
คุกคามคุกคามไม่มีเลยเหรอ
ผมไม่เจอ
มีบ้างไหมคะแบบว่าแนวคุกคาม
มีคือผมคุกคามอ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
มันก็มี
อ๋อ
แฟนแฟนแฟนแบบมี
ตกใจเลย
อ่าแบบเรียกพี่สารอะไรอย่างเงี้ย
ส่งข้อความมาคุกคามเราอะไรอย่างเงี้ย
เออมีแบบมีแฟนๆส่งมาคุกคามไหม
อืม ของผมเดี๋ยวนะ ไม่มีไม่มีครับมีแค่มามียินดีด้วยครับมีเพื่อนเก่าๆที่เคยเรียนด้วยกัน
อ่ะคุกคาม
มายินดีครับ
อ๋อ good
แต่ไม่มีคนเข้ามาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีนะผมก็ยังไม่มีครับไม่มีเลย
อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะคะอย่างในเรื่องเนี่ยจิวจะชอบแบบว่าเอ้ยใส่เสื้อแบบแต่งตัวมีโชว์นู่นนี่นั่น
ครับ
เยอะมากซิก
วันนี้ก็โชว์ได้
แพคอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็อย่าดีกว่าอย่า
ครับ นะ
เราต้องดูแลตัวเองหนักมากขนาดไหนคะพี่แจม
ดีกว่า จริงๆตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผัด จากตอนเวลากรุงเทพเพิ่งจบเนาะตอนนั้นก็ฟิตหนักเหมือนกันมันก็เลยตอนมาถ่ายเรื่องคุณชายอยู่มันก็
ก็เลยฟิตมาก
เลยฟิตมากใช่
หุ่น
กางเกง
เฉียบ
ไม่ก็ตอนนั้นผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็มีเตะบอลอะไรวิ่งตลอดเวลามันก็เลยฟิตอยู่ตลอด อืมก็คุมอาหารตลอดเวลา
ช่วงนี้ก็ยังดูแลรูปร่างดีอยู่
ช่วงนี้ก็หลุดๆบ้างครับเพราะว่าพักผ่อนพักร่างกายเราบ้างแล้วก็เอาเวลามานอนแล้วก็มาทำงานดีกว่า
อ่ะ
อ่ะ
มีทั้งบ้าน
ฝากละครไหมล่ะใกล้แล้ว
ละครละครละคร
เออโค้ง
โค้งสุดท้าย
วีคหน้าละวีคหน้า
สุดท้าย โค้งสุดท้าย
อ๋อ
ตอน
ตอน
ของเรา
สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
เราพูดตอนจบได้เลยปะ
เฮ้ยเราต้อง spoil แล้วเหรอ
มีคนตาย
เฮ้ย
ใช่มีคนตายแล้วเป็นคนสำคัญในเรื่องด้วยครับ
อ่า
เพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็สำคัญหมดแล้วนะ
ล่าสุดตอนนี้คือ แฟนๆนี่คือรอข่าวช่องวันแล้ว
จะ
ใช่ใช่ผมเป็นแกนนำครับคู่กับพี่แกน
อันนี้
เอ้ย
เดี๋ยวนี้ที่เห็นจะเผาทุกวันเลย ผมจะไม่มีที่ทำงานแล้ว
เออ
spoil ว่า
เราต้องมีสองฝั่งไงจะได้แบบ
ว่ายังไงพี่
ไม่ต้อง spoil ก็ได้แค่เชิญชวนมาดู
ก็อยากเชิญชวนแฟนๆละครคุณชายทุกๆคนหรือใครที่ยังไม่ดูเนี่ยมาดูตอนสุดท้ายก็ได้นะมาดูไปด้วยกันเพราะบอกเลยว่าเป็น
ครับ
เราลงตัว
อะไรนะ
อะไรรวมตัวนะ
ไม่ต้องคุยกับเขาเอาปากสิ
เสียงในงานไง
เรารู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่พวกเราตั้งใจทำมากแล้วก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคน
ครับ มาดูกันเยอะ
มาดูกันเยอะๆอยากให้ดูสดเนาะเพราะ คือเรตติ้ง feedback ต่างๆมันคือกำลังใจเล็กๆที่มันยิ่งใหญ่มากเวลาที่เราได้อ่านแล้วใจมันฟูเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนา
ๆใช่ ใช่ครับ
ผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเราให้มันดีขึ้นน่ะอยากเห็นว่าเฮ้ยคนดูเยอะจริงๆคนชอบจริงๆ
อือฮึ
แต่พูดตอนนี้
ใช่ไหม
ใช่พี่ ก็ชอบเห็นแบบคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราเห็นผมเห็นบางคอมเมนต์ที่บอกว่าละครคุณภาพต้องดูให้ได้อย่างเงี้ยคือโอ้โหแบบ
ใช่ครับ
ปลื้มใจมากครับ
อ่ะ
แล้วนี่ก็ตอนสุดท้ายแล้วตอนสุดท้าย
วันจันทร์วันจันทร์
คุณอยากบอกอะไรกับคนดูบ้าง
อยากบอกว่า ละครเรื่องนี้จะสอนอะไรคุณเยอะมากครับตอนสุดท้ายผมรับรองว่าถ้าใครที่ดูสดตอนสุดท้ายต้องย้อนกลับไปดูในแอปวันดีแน่นอน
ส่วนผมก็อย่างที่บอกไปครับมีคนตายครับ
มีคนตายสองคนสำคัญในเรื่องด้วย
เฮ้ย
บอกแค่นี้ครับ
ใช่ครับยืนอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ของกระแส
อ้าว
อ่ะ
เอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ยังไง
เดี๋ยวนะ
ไปไม่ใช่ไป
ยังไง
ทิ้งระเบิดไว้ใหญ่มากเลย
ดูเอาไปดูเอา
ยังไง
กระแสดีเป็นอย่างนี้
อ่ะพอกระแสแรงแฟนๆก็เรียกร้องว่ามีแฟนมี คู่กันบ้างไหมอะไรเงี้ย
fan meeting ไหมจะมีคู่ไหม
ก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับน้องเพราะว่าพวกเราสองคนพร้อมอยู่แล้ว
ครับ พร้อมตลอดครับ
พร้อมโชว์
รอติดตามเนาะ
เราติดตามแล้วกันครับ
พร้อมจัดครับ
โอเคอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับขอบคุณคัรับ
บ